สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องธันย์ญ่ากินเพลินอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันที่บางลำพูค่ะ เห็นเมนูแล้วพอจะนึกออกไหมคะว่าร้านอะไร เมนูแรกเป็นต้มยำกุ้งนะคะ เป็นกุ้งที่ตัวใหญ่มากเลย เป็นกุ้งแม่น้ำนะคะ เจ๊เขาให้มาหลายตัวเลยค่ะ เป็นต้มยำกุ้งน้ำข้นนะ ต่อมาก็เป็นแขนงหมูกรอบจ้า จานนี้อร่อยมากเลย รสชาติดีเลยแหละ หมูกรอบก็เยอะมากเลยค่ะ มาตักชิมคำแรกกันเลยค่ะ ใส่ลงไปในข้าวเลยนะคะ ต่อมาเป็นทอดมันนะคะ เป็นทอดมันปลากายค่ะ รสชาติดีเลย พร้อมกับน้ำจิ้มเลยนะคะ จานนี้ถ้าจำไม่ผิดราคา 60 บาทนะคะ ได้มา 6 ชิ้นเลย มากินกันเลยค่ะ พอจะนึกออกไหมคะว่าร้านอะไร เรายังไม่เฉลยนะคะ คำต่อไปค่ะ อร่อยมากเลยนะคะ รสชาติของต้มยำร้านนี้ ให้กุ้งมาเยอะมาก เป็นต้มยำน้ำข้นนะคะ ที่ไม่ได้ใส่นมสดนะ เอาความมันความหอมความหวานจากหัวกุ้งล้วนๆเลย ในต้มยำก็จะใส่เป็นเห็ดหลายอย่างเลยนะคะ มีทั้งเห็ดชิเมจิ เห็ดออรินจินะคะ แล้วก็กุ้งนี่เป็นกุ้งแม่น้ำนะ ไม่คาวเลยค่ะ สด หวาน สะอาดค่ะ ธันญ่าก็กินไปเรื่อยๆเลยค่ะ นี่เลย น่าจะเป็นเห็ดออรินจินะคะ ชิ้นนี้ เป่าก่อนนะคะ เคี้ยวใหญ่เลยย่า แอบร้อนนิดนึง แต่ก็สู้อยู่ค่ะ แล้วก็ซดน้ำต้มยำตามนะคะ กินเข้าไปเลยค่ะ นี่เลย ทอดมันชิ้นที่2แล้ว ชิ้นเดียวไม่เคยพอค่ะ ชิ้นต่อไปค่ะ จิ้มน้ำจิ้มก่อนนะ อร่อยค่ะ เป็นเนื้อปลาล้วนเลย เด้งๆเลยนะคะ เป็นทอดมันที่ทำกันสดๆหน้าร้านเลย ตามด้วยขนงค่ะ ขนงของพี่เขาอ่อนมากเลยนะคะ แล้วก็ให้มาเยอะมากเลยค่ะ ทาน2คนก็ยังจะไม่หมดเลย แนะนำให้มากันเป็นแก๊งเลยนะคะ 3-4 คนขึ้นไปค่ะ กำลังดีเลยค่ะ เพราะว่าอาหารของร้านเจ๊เขาจานใหญ่มากเลยค่ะ แล้วก็ลูกค้าในร้านก็แน่นตลอดเลยนะคะ ขณะที่ธันญ่านั่งทานข้าวอยู่ ก็มีลูกค้าไหลเวียนเปลี่ยนหมุนมาเรื่อยๆเลยนะ และส่วนของโต๊ะที่นั่งก็มีเยอะเลยค่ะ ต่อไปแล้วก็มากินกุ้งกันนะคะ นี่เลยค่ะ จะมีมันที่หัวกุ้งนะ แล้วก็มีเนื้อกุ้ง อันนี้แกะนิดเดียวพอค่ะ นี่เลยก็มีชาวต่างชาติมากินด้วยนะคะ แฟนของเจ๊เขาเก่งมากเลยค่ะ คุยกับชาวต่างชาติแล้วก็คิดตังค์เก่งมากเลย นี่เลยค่ะ หมูกรอบนะคะ น้ำผัดของเขาคือรสชาติดีค่ะ ชอบมากเลย เรากับคุณแฟนชอบมากเลยนะร้านนี้
ลูกหมาลูกแสดงว่าลูกนี่บ่อยย่านลูกนี่ไฟเบอร์มากได้ค่ะเดี๋ยวแม่จะพาลูกไปดาวอังคารจะพาลูกน่ะหิ้วกระดอไปเลยนะนั่งฮอกระเดี่ยวพอตอนลงมาก็นั่งเรือเลยนะคะเจ็ดเรือยอชพากันไปเย็นเลยนะคะตาย
เออเออ เอ อ ประมาณนั้นหนูว่าหนูจะได้เสียวอยู่อันเนี้ย
อันนี้เหรอคะตายดอกทองนี่แสดงว่าผ่านสงครามอิรักและคูเวตมาเรียบร้อยตายยูเครนกับรัสเซียจะหยุดรบก็เพราะมึงกันแหละ
ใช่ เออ
ตายอีโบโก
เออ เออ
โอ้ยเงียบ
เออนี่ล่ะนี่ล่ะนี่ล่ะ
เลิศมาก
เฉลยกันเลยนะคะ ร้านเจ๊กบค่ะ เป็นยังไงคะเจ๊กบ น่ารักแล้วก็ใจดีด้วยนะคะ สุดท้ายก็มาขอเจ๊กบถ่ายรูปด้วย ร้านอาหารอร่อยมากเลยค่ะ อย่าลืมแวะไปอุดหนุนกันนะ